สาวเสียเซลฟ์มาก โดนหัวหน้าทัก กลิ่นตัวแรง ชาวเน็ตเห็นพ้องเจอหัวหน้าประเสริฐแล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าเตือนเรื่องนี้ กลายเป็นกระทู้ร้อนแรงประจำสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกระทู้จากเว็บไซต์พันทิป .com ระบายความในใจของผู้ใช้รายหนึ่งที่ได้เล่าว่า เธอโดนหัวหน้าเรียกไปคุยเพื่อตักเตือนเรื่องกลิ่นตัว ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเสียความมั่นใจอย่างแรง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาก็พอจะรู้ว่าตนเองมีกลิ่นตัว และพยายามดูแลตัวเองทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้แล้ว ก่อนที่เจ้าตัวจะทิ้งท้ายว่าหัวหน้าแค่เตือนเพื่อให้ทราบไม่ได้กล่าวโทษแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นก็เสียความมั่นใจไปแล้วไม่น้อย จึงอยากจะขอคำแนะนำจากผู้ใช้รายอื่นว่าควรจะจัดการกับปัญหากลิ่นตัวอย่างไร เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยที่เจ้าของกระทู้ได้เล่านะครับว่าเรื่องมีอยู่ว่าเราทำงานแคชเชียร์ค่ะ และหัวหน้าเรียกไปคุยวันนี้ เขาก็บอกว่ารู้ตัวไหมว่าตัวเองมีกลิ่นตัว เราค่อนข้างเสียเซลล์นิดนึงค่ะ ยอมรับนะคะว่าเป็นคนมีกลิ่นตัว แต่ที่ผ่านมาก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอด เลยทำให้ไม่มีปัญหา คนรอบตัวก็บอกว่าไม่มีกลิ่น บางทียังบอกเลยว่าใช้น้ำหอมอะไร น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไร แต่ครั้งนี้เราไม่รู้ตัวจริงๆค่ะว่ามีกลิ่น เพราะเราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ดูแลตัวเองเหมือนเดิม ตรงนี้เราอาจจะผิดด้วยที่ไม่รู้ตัวเอง ทางหัวหน้าก็ไม่ได้ว่าอะไร แค่เรียกมาเตือน แต่กลับบ้านมาก็ยังน้อยไม่หาย มันเหมือนเสียความมั่นใจไปแล้ว เราควรจัดการกับความรู้สึกยังไงดีคะ แล้วก็ควรจัดการเรื่องกลิ่นตัวยังไงดี หมายถึงว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนแนะนำบ้างไหมคะ หลังจากที่กระทู้ดังกล่าวได้ถูกโพสต์ออกไปนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอย่างล้นหลาม ส่วนใหญ่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการชื่นชมการกระทำของหัวหน้า บางก็บอกว่าน้อยคนนัก ที่จะกล้าตักเตือนเรื่องนี้ บางก็ให้กำลังใจเจ้าของกระทู้ว่าเจอหัวหน้าที่จริงใจ มีแต่ความหวังดีให้ลูกน้อง อาทิในความคิดเห็นที่บอกว่ามีกลิ่นตัว มีคนบอกผมคิดว่าดีแล้วนะครับ จะเสียความรู้สึกทำไม ถ้าไม่มีคนบอกสิ นั่นน่าคิดมากกว่า ผมเองหลายหนจะสอบถามเพื่อนสนิทเสมอว่า เรามีกลิ่นตัวกลิ่นปากไหม ควรหาทางคิดว่าทำยังไงจะให้ไม่มีกลิ่นตัว มาคิดแบบนี้ทำไมครับ อีกความคิดเห็นบอกว่าเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นปาก มันเป็นอะไรที่พูดยากนะว่าจะเตือนแบบไหนไม่ให้ผู้เตือนเคืองหรือน้อย ส่วนตัวถือว่าดีแล้ว ดีกว่าพูดต่อหน้าคนอื่น ท่ามกลางความเห็นชื่นชม ผู้ใช้อีกจำนวนไม่น้อยนะครับ ก็เข้ามาแนะนำเจ้าของกระทู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ขจัดกลิ่นตัว และบางส่วนก็แนะนำวิธีการดูแลปัญหากลิ่นตัว ดังเช่นในความเห็นหนึ่งที่กล่าวว่า แนะนำใช้สารส้มถูก่อน แล้วตามด้วยใช้โรลออนสเปรย์ฉีดทับอีกรอบครับ รับรองเอาอยู่ทั้งวัน สารส้มที่เป็นโรลออนซื้อใน 7-Eleven ก็มีขายครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เชื่อว่าแม้ในคราแรก เจ้าของกระทู้จะสูญเสียความมั่นใจอย่างหนัก จนต้องเข้ามาโพสต์ลงโซเชียล แต่ความเห็นในทางที่ดีของชาวเน็ต ก็เปรียบเสมือนเครื่องยืนยัน ว่าทั้งหัวหน้าเองและผู้คอมเมนต์ทุกคนมีแต่ความหวังดีให้หญิงสาวรายนี้ครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวที่สาวรายนี้ ถูกหัวหน้าเตือนเรื่องกลิ่นตัว จนต้องมาปรึกษาชาวเน็ตแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Tiger ขอบคุณครับ